ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนอีกคลิปแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการพาทำข้อสอบปลายภาคนะคะ คลิปต่อเนื่องเป็นคลิปที่ 3 แล้วค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ จากการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้ง พลังงานไฮเดรชันค่ะ แล้วก็พลังงาน lattice นะคะ ซึ่งพอเกิดพลังงานพวกนี้มันก็จะมีการดูดและการคายพลังงาน มันคืออะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาดูกันต่อค่ะลูกนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะ ต่อด้วยเรื่องของสมบัติของสารประกอบไอออนิกกันนะคะ อันดับแรกถ้าเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่สมบัติของสารประกอบไอออนิก แข็งแต่เปราะ อ๋อ เด็กๆ คะ สารประกอบไอออนิกครูจะมักจะย้ำเสมอเลยว่า ให้คิดถึงตัวนี้ค่ะ พระเอกของเรา โซเดียมคลอไรด์เกลือแกงค่ะ เกลือที่บ้านเราเคยตำเกลือให้แม่ไหมหยิบมาเป็นของแข็งแต่พอตำแป๊บเดียวก็ทำไมคะ แหลกละเอียดแล้วหมายความว่าเขาแข็งแต่เปราะ ถูกไหมตีเป็นแผ่นหรือยืดเป็นเส้นได้ ตีได้ไหมอ่ะมันยืดไม่ได้ถูกไหม มันไม่ใช่เลยเนี่ยมันไม่ใช่ ในสภาพของแข็งไม่นำไฟฟ้าถูกต้อง แต่ถ้าหลอมเหลวจะนำไฟฟ้าได้ดี จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมาก เคยเผาเกลือปะล่ะ ยิ่งเผายิ่งทำไม ยิ่งเผายิ่งแข็งถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง ข้อที่ไม่ใช่ก็คือเนี่ยค่ะนะคะ เป็นคุณสมบัติของโลหะนั่นเองค่ะลูก อ่ะข้อ 17 ดูซิเขาบอกว่า เมื่อนำสารประกอบไอออนิก MX มาละลายน้ำมีกระบวนการเกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ พลังงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะคะ จะมี 2 พลังงานคือ พลังงาน lattice กับพลังงานไฮเดรชันค่ะลูก lattice คืออะไร lattice ก็คือเปลี่ยนจากอะไรคะ ของแข็งเป็นไอออนบวกกับไอออนลบ หรือจากเรื่องของวัฏจักรบอร์นฮาเบอร์ก็คือไอออนบวกกับไอออนลบมันรวมกันแล้วเกิดเป็นสารประกอบไอออนิก ตัวเนี้ยนะคะนี่คือ lattice เขียนยังไงล่ะ lattice energy นะคะ จากของแข็งสลายตัว สร้างหรือสลายพันธะลูกนะคะ ตัวนี้เป็นการสลายพันธะสร้างคายสลายดูด เพราะฉะนั้นนี่คือปฏิกิริยาการดูดพลังงาน ถูกไหมนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ บวกกับลบจากอะไรคะ G gas gas รวมตัวกับน้ำค่ะนะคะ แล้วกลายเป็น aqueous หมายความว่าเอาน้ำเข้าไปล้อมรอบ นี่เป็นการสร้าง เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้เป็นการคายพลังงานนะคะ และนี่ค่ะนะคะ อันนี้ lattice ใช่ไหมอันนี้ก็คือพลังงาน hydration นั่นเองค่ะลูกนะคะ hydration ก็คือการที่เอาน้ำค่ะ เข้าไปล้อมรอบไอออนนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกันข้อใดสรุปถูกต้องอ๋อก่อนที่จะดูว่าข้อใดสรุปถูกเราต้องมาดูอันนี้กันก่อนนะ ดูดค่ะ กับคายค่ะลูกดูดกับคายพลังงาน ถ้าดูดนะคะสารละลายของเราจะทำไมคะเย็นค่ะลูก แต่ถ้าคายพลังงานออกมาคายให้สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นสารละลายของเราจะร้อน แล้วมันจะละลายได้ดี ละลายได้ในถ้าอันนี้เย็นมันจะละลายได้ดีที่อุณหภูมิสูงค่ะ ตัวนี้จะละลายได้ดีที่อุณหภูมิต่ำสลับกันเห็นไหมลูกถ้าเขียนไว้อย่างนี้แล้วมาพิจารณากันค่ะเมื่อนำ mx ละลายน้ำแล้วสารละลายร้อนค่ะ จริงไหมลูกสารละลายร้อนแสดงว่าอ๋อนี่ สารละลายร้อนขึ้นค่ะแสดงว่า E2 มากกว่า E1 มาดูกัน E2 เป็นไฮเดรชันเป็นคาย ละลายน้ำแล้วร้อนใช่ไหมละลายน้ำแล้วร้อน E2 มากกว่า E1 อ้าวถูกสิ ถูกไหมเอ๊ะไปดูข้ออื่นกันถ้า E1 มากกว่า E2 E1 lattice มากกว่า E2 มากๆแสดงว่า mx จะไม่ละลายน้ำ ข้อนี้ถ้ามากกว่านิดนึงยังละลายแต่ถ้ามากกว่ามากกว่ามากกว่าก็มีสิทธิ์ไม่ละลายน้ำได้เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ยังไม่ใช่ที่ถูกที่สุดนะ ถ้า E1 เท่ากับ E2 แสดงว่า mx ไม่ละลายน้ำจริงไหม lattice กับ hydration เท่ากันนะคะยังละลายอยู่นะความสามารถในการละลายน้ำของ mx ไม่ขึ้นกับค่า E1 และ E2 จริงไหมไม่จริงค่ะนะคะข้อนี้ไม่จริงเลยนะคะขึ้นอยู่มากๆเลยค่ะนะคะถ้า E1 สูงมากๆก็จะไม่ละลายน้ำได้เช่นเดียวกันถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้อง โอเค อีกข้อหนึ่งค่ะลูกข้อ 18 ข้อ 18 นะคะจากตารางบันทึกผลการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกเป็นดังนี้ค่ะ น้ำ 28 สารละลาย 35 แสดงว่าอุณหภูมิสูงขึ้นอุณหภูมิสูงเป็นปฏิกิริยาการคายพลังงานจาก 28 ลดลงต่ำลงต่ำลงเป็นการดูดพลังงาน 28 เป็น 28.2 อันนี้ไม่ดูดไม่คายเนาะประมาณนี้ค่ะข้อใดสรุปได้ถูกต้อง X ดูดพลังงานจริงไหม No Y คายพลังงานอ้าวตรงข้ามเลย Z ละลายได้ดีในน้ำร้อน ถ้าคายอุณหภูมิสูงจะละลายได้ดีที่น้ำเย็น ดูดนะคะ อุณหภูมิสูงละลายได้ในน้ำ ขออภัย ดูดนะคะ อุณหภูมิต่ำลงจะละลายได้ดีในน้ำร้อน อ่ะ มาดูกัน Z ละลายได้ดีในน้ำร้อน ก็ ดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูข้ององูก่อนนะ X มี EH มากกว่า EL EH hydration hydration คือเอาน้ำไปล้อมรอบ นี่คือดูด ถูกไหม อันนี้เป็นการอะไรคะ อันนี้มันคือสร้างคาย เอาขออภัย EH เป็นการคายพลังงานค่ะลูกนะคะ มากกว่า EL นะคะ EL คือสลาย สลายเป็นดูด จริงไหม X คายมากกว่าดูด แสดงว่า X เป็นการคายพลังงาน X เป็นคาย อ้าว ถูกสินะคะ เพราะฉะนั้นมีข้อถูกมากกว่า Z อ่ะ เห็นไหม Z มันแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยอะค่ะลูกนะ ควรจะตอบงองูมากกว่าเนาะ ถ้าเป็นประมาณนี้ โอเคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ สมบัติของการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกก็น่าจะประมาณนี้ค่ะลูกนะคะ โอเค เจอกันคลิปใหม่นะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของ การเกิดตะกอนค่ะลูก มาดูเรื่องของการเกิดตะกอนนะคะ การเกิดตะกอนนี่เลยค่ะลูก ตัวนี้ต้องมาแล้วหนา ไอออนบวก1เจอลบ1ลบ2ลบ3เป็นไงละลายยกเว้นสารประกอบ Ag นะคะ โดยเฉพาะ AgCl นะคะ ไอออนบวก2บวก3เจอลบ1ละลายยกเว้นตระกูล Pb หรือ OH ลบเนาะ ไอออนบวก2บวก3เจอลบ2ลบ3ไม่ละลายยกเว้นแมกนีเซียมซัลเฟต ตัวนี้เอาไว้หากิน แต่อย่างที่ครูจะย้ำอะนะคะลูก มันไม่ใช่ 100% แต่หากินในห้องสอบได้เชื่อครู สารละลายคู่ใดเมื่อเทผสมกันแล้วไม่เกิดตะกอนคำว่าไม่เกิดตะกอนก็คือมันละลายหมดมาดูกันค่ะ ตัวนี้การที่จะดูนะคะ อันดับแรกอะหนูจะต้องหาตัวนี้ให้เจอลูก ก็คือหาว่าอันไหนอะ ไอออนมันเป็นเท่าไหร่ด้วยการคูณไขว้เข้าไปค่ะนะคะ ข้อ 20 ข้อใดแสดงถึงสมการไอออนิกที่เข้าทำปฏิกิริยาของ copper 2 ฟอสเฟตกับแบเรียมคลอไรด์คำว่าสมการไอออนิกก็คือสมการไอออนิกสุทธิหรือตัวที่มันเกิดตะกอนดังนั้นหาคู่ที่มันเกิดตะกอนก่อนค่ะลูก แล้วเราถึงจะรู้ว่าสมการไอออนิกเนี่ยตัวไหนที่มันจะเกิดค่ะ ฟรึบฟอสเฟตลบ3ฟรึบ copper บวก2ค่ะแบเรียมฟรึบบวก2ค่ะคลอรีนฟรึบลบ1เห็นไหมครูจะใช้หลักการคูณไขว้ขึ้นไปนะคะเราก็จะสามารถหาไอออนของแต่ละตัวได้แล้วสลับสิคะลูกบวก2เจอลบ1บวก2ลบ1ละลายถูกไหมบวก2ลบ3ไม่ละลายจับคู่นี้แหละไปเขียนเป็นสมการไอออนิกมันก็คือแบเรียมกี่บวกนั่นเองบวก2ค่ะและฟอสเฟตลบ3เห็นไหมแค่นี้เองโอ้ ทำไมคอควายกับงองูมันคล้ายๆกันล่ะอันนี้ใช้2กลุ่มฟอสเฟตจะตอบคอควายหรืององูล่ะงานนี้มาพิจารณากันนะคะลูก แบเรียมบวก2ฟอสเฟต PO4 3ลบฟึบฟึบคูณไขว้เราจะได้ออกมาเป็นแบเรียมห้อย3ค่ะและฟอสเฟตทั้งหมดเท่าไหร่คะลูกทั้งหมดต้องเป็น ชึบห้อย2จริงๆแล้วข้อนี้ครูจ๋าจะต้องให้ฟรีนะเนี่ยหนูเห็นไหมเพราะถ้าตอบแบบนี้นะคะตัวนี้ก็ต้องเป็น3แบเรียมถูกไหมนะคะแล้วค่อย2ฟอสเฟตอันนี้ไม่ถูก อันนี้แบเรียมค่ะกลุ่มไอออน ของฟอสเฟตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถูกที่สุดคือคอควายถ้าข้ององูจะถูกตัวนี้ต้องเป็น3แบเรียมนั่นเองค่ะลูก ข้อ 21 ค่ะใช้ข้อมูลในการละลายน้ำของสารประกอบต่อไปนี้ตอบคำถาม ฝั่งนี้คือสารที่ละลายน้ำได้ฝั่งนี้คือสารที่ละลายน้ำไม่ได้ค่ะคู่ใดผสมกันแล้วเกิดตะกอนค่ะลูกพิจารณาดูใช้หลักการเหมือนเดิมก็คือบวกหน้าเจอลบหลังเพราะฉะนั้น อันนี้เริ่มค่ะ Ag บวกเดียวเนาะ silver ค่ะไนเตรตลบเดียวเช่นกันค่ะ K โพแทสเซียมหมู่1บวก1ฟอสเฟต3ลบค่ะ บวก1ลบ3สบายค่ะ ไม่สบายแล้วค่ะลูก Ag กับ PO4 มีไหมไม่ละลายเกิดตะกอนสิคะลูก ไปต่อแคลเซียม2บวก ซัลเฟต2ลบโซเดียมบวกลบบวก2ลบ1ค่ะ แคลเซียมคลอไรด์ละลายน้ำค่ะลูกโซเดียมซัลเฟตละลายน้ำค่ะข้อนี้ไม่มีโพแทสเซียมบวก1ค่ะซัลเฟต2ลบโซเดียมบวก1ค่ะไนเตรตลบเดี่ยว โพแทสเซียมเจอไนเตรต KNO3 โซเดียมเจอซัลเฟตอันนี้ละลายน้ำหมด K ไปเจออะไรคะ K เจอไนเตรตโพแทสเซียมไนเตรตละลายแคลเซียมเจอคลอไรด์แคลเซียมคลอไรด์ละลายทุกข้อละลายหมดเลยยกเว้น ข้อแรกค่ะลูกนะคะซิลเวอร์ฟอสเฟตนะคะตัวนี้ไม่ละลายน้ำสามารถที่จะตอบได้แล้วค่ะประมาณนี้เนาะข้อสอบของครูจ๋านะคะส่วนข้อสอบของโรงเรียนอื่นต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะคะเพราะของครูจ๋าเด็กๆก็ ไม่อยากบอกเลยว่า <laughs> ก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำข้อสอบนะคะสู้ๆค่ะ